โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมภูมิพาซ่านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นมาดามเลสนะครับ ซึ่ง ผมอยู่ใน map ความทรงจำของนีโอนะครับ ซึ่งก็จะทำเหมือนเดิมนะ ปิดอันนี้ครับ แล้วก็จะดูแค่ผมคนเดียวนะครับ แค่ผมเปิดมาผมก็สร้างกระจกเลยนะครับ ซึ่งมาดามเลสเนี่ยผมเล่นเป็นจาก 72S นะครับ ซึ่งเขาอยู่ทีม VX ครับ เขาเป็นคนไทยนะครับ ไปแข่งให้กับทีม VX แค่ผมก็สร้างกระจกเดินมาเลยนะครับผม เจอทางด้านของคุณหมอครับผม ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันเลยนะไปแล้วเล่นเป็นครับผม อันนี้จะตีดักไม้นะ คือกดตีไปแล้วมัน cancel ไม่ได้ครับ อันนี้หลอกเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับผม ด้วยความรวดเร็วนะครับผมคนแรก เจอหลอกไม้เป็นหนึ่ง step ครับผม อันนี้นึกว่ามีเก้าอี้ตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเล่ากันต่อดีกว่า 72S นะครับ เขา stream อยู่ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ซึ่งผมก็ไปดูมาบ้างครับ เขาเล่น rank นี่แหละนะครับ โดยมาดามเลสของเขาเนี่ย เขาจะไม่เดินฮะ สร้างร่างกระจกเช็คอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ พอเดินติดปั๊บผมก็ warp ไปฟับ แล้วผมก็เดินกลับเพราะรู้แล้วว่าเขากำลังจะไปช่วยกัน แต่นี้ก็ใช้ร่างกระจกรอดูเลยเห็นปะ เห็นไหมครับ ผมเอาร่างกระจกขู่ๆเขาไว้นะคะ คือแบบเดินผ่านมาให้เขารู้ว่า ผมเนี่ยมีร่างกระจก อันนี้คาวบอยพับไม้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมก็ตีไม่ทันเหมือนกัน แหมนึกว่าเขาจะวนไม้กลับฮะ อันนี้ผมบิงมาครับ แล้วก็ ตีทางด้านของหมอได้นะครับ คือคุณควรจะทำอย่างนี้อยู่แล้วแหละ บิงมาให้ตีใครก็ได้สักคนหนึ่ง จะได้ไม่เสียบิงเปล่านะฮะ นี่ไง ผมก็นึกว่าเขาจะ แกว่งแกว่งแกว่งแส้โดนนะ ไปแล้วครับร่างกระจกแล้วครับผม ร่างกระจกไล่นะคะ อันนี้แต่มันไล่ยากค่ะ เพราะตรงนี้มันมีรถอยู่นะ นี่ครับเขาคิดว่าผมไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเงากระจกไง ผมได้เห็นนะ เดินไล่กันต่อครับผม มีทางด้านของน้ำหอมนะครับผม นักปรุงน้ำหอม อุ้มหมอก่อนเลยครับ เพราะว่าเขานั่งไปแล้วนะฮะ อันนี้โยกเยกไปไง แล้วก็ทิ้งไปฮะ อันนี้ตีไม่โดนฮะ เรียบร้อยครับผม Terror Shock เหลือ3เครื่องแล้วนะคะ คือแบบไวมากจริงๆการปั่นไฟ มีหมออยู่2คนนะครับผม ผมก็ตีไปเลย เจ็บๆไปก่อนนะครับ แต่ว่าหมอมันฮิวตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ผมรู้อยู่แล้ว แหมไม่โดนฮะ เรียบร้อยครับผม ล่วงไป นักปรุงน้ำหอมมาครับผม แหมไม่โดน Terror น่าเสียดายจริงๆฮะ คาร์บอยใช้ลูกเองเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเลยครับจับหมอนั่งครับ เพราะอะไรครับ เพราะคาร์บอยใช้ลูกเองไปแล้วไงครับ คาวบอยใช้ลูกเองไปแล้วนะครับผม หมอมาแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ ตีไปหนึ่งทีฮะ พกไทยมาด้วยนะคนเนี้ย มาครับ จับคาวบอยเลยครับ ตีซ้ำได้ครับ ไม่ต้องเช็ดเลือดนะ เวลาเราอุ้มแล้วตีอ่ะ โอเคนะครับ ถ้าคนเล่นไอเดนมานานก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เหลือ3เครื่องฮะ ผมเห็นแล้วฮะว่ามีนักปรุงน้ำหอมมา แต่เขาไม่ยอมช่วยไง โอ้โห อันนี้จีโดนเก้าอี้ได้ไงก็ไม่รู้ครับเนี่ย คาวบอยเดินผิดรูนะฮะ เรียบร้อยเลย เดินผิดรูเรียบร้อยเลยคาวบอย อันนี้ผมกดผิดนะฮะ แค่ผมจับนางเก้าอี้ไปอีกหนึ่งคน ไปกันต่อครับผม ถามว่าทำไมผมไม่เฝ้าคาวบอย คาวบอยมันจะตายอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ผมเสกไปแล้วเจอหมอที่ผมตีตอนที่เขามีไทยจำได้ไหม นั่นแหละครับ ก็อุ้มมาเลย นึกว่าตรงนี้มีห้องวีนะฮะ แต่ว่าไม่เห็นเก้าอี้สีแดงก็เลยพาหมอมา หน้าเก้าอี้ตรงหลังต้นไม้ตรงนี้นะครับ ซึ่งหมอคนนี้เนี่ยยังไม่เคยนั่งเลยนะ ไปต่อครับ อันนี้เสกกระจกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินไล่เลย เดินไล่เลย เจอครับหนึ่งคน ไม่โดน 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 สรุปไม่ได้ตีสักแผลครับ <laughs> ไม่โดนสักทีนะ แค่ผมมีคนพยายามจะมาช่วยหมอนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถมาได้ทันนะฮะ เรียบร้อยฮะ ตายไปหนึ่งฮะ แล้วผมไม่เห็นรอยเท้า ผมสาบานเลยว่าตรงนี้ผมไม่เห็นรอยเท้า <laughs> โอ้โห จบจัดอะ แต่ว่าเดินมาเจอคาวบอยฮะ แล้วก็คาวบอยจะ โอ้ อันนี้บิงพลาดต้อง ผิดที่ผมจริงๆอันเนี้ย แต่ว่ามีคนครับปีนหน้าต่างตรงนี้ครับ นั่นก็คือคาวบอยที่น่ารักนั่นเองนะครับ ตีคาวบอยร่างจริงไม่โดนสักที เอาร่างปลอมก็ได้ ได้หมดอะครับ เอาจริงๆ เดินไล่ต่อเลยครับผม อันนี้ผมยังเดินแบบงงๆอยู่นะว่า เฮ้ย มันหายไปไหนวะ อันนี้เห็นรอยเท้าแล้ว แต่เป็นนักปรุงน้ำหอมครับ อันนี้ผมเห็นแล้วนะ นี่ครับผมเรียบร้อย หนึ่งทีครับ กดสเปรย์น้ำหอมไม่ได้ด้วยนะ นี่ครับผมไม่พับไม้นะครับ ผมจะไล่ล่าต่อเลยนะ มาเจอคาวบอยครับ คาร์บอยยังเดินอยู่ครับ ยังเดินกันอยู่แล้วเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วครับ คือไวจริงนะ แต่ไวแค่ไหนก็ไม่สามารถสยบมาดามเลดผมได้หรอกครับ โอ้โห เจอ72ใส่เข้าไป ไม่โดนฮะ โอ้โห จบจัดเลย แล้วเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วด้วย ประเด็นอะ เสกกระจกแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> จะเล่นกับพี่อย่างนี้เหรอครับบอย เหลือ3คนครับ กับ1เครื่องนะฮะ คาร์บอยไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วหมอวิ่งมาครับ หมอวิ่งมาทำไมครับเนี่ย โดนครับผม จะพับไม้ แหมมีการมาฮิวโชว์ ผมไม่พอใจอย่างยิ่งใหญ่ ไม่พอใจอย่างยิ่ง แล้วปีนมาจังหวะนี้โดนเทอร์เลอร์ช็อกไปครับผม ไม่พับไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าเหลือเครื่องสุดท้ายไง เผื่อพับไม้แล้วเขาจุดนะฮะ มาแล้วครับผม perk หูขึ้นนะ ผมไม่รู้หรอกเขาอยู่ไหนอะแต่รู้ว่า perk หูขึ้นนะครับ เสกกระจกไปครับผม แล้วเจอด้วยนะ ไปเลยครับ ไปแล้ววะไปล่างกระจกแล้วหลงนะฮะ นึกว่ามันเป็นประตูโรงงานเลยหลงนะฮะ เห็นแล้วนะคะว่าทางด้านของนักปรุงน้ำหอมเนี่ยมาจะไปช่วย ซึ่งผมก็เปลี่ยน skill เป็นที่เรียบร้อย tele มาครับผมจังหวะนี้อย่างไงครับเนี่ย แล้วกลับมาล่างน้ำหอมโดยที่ไม่รู้ว่ามาดามเลดดักอยู่ครับผมเรียบร้อยครับ เก็บ4ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ น้ำหอมชุดอย่างโก้อะแต่ก็สู้มาดามเลดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวทางเฮ้ยขาวขาวเลยนะ ขาวเลยนะโอเคผมก็เรียบร้อยไปครับสำหรับมาดามเลดเก็บ4ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย